สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผม Mark AP วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะมาดูเป็นร้านค้าแห่งความมืดใหม่กันนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะมาในช่วงของเดือนมีนาหรือว่าเมษานะครับ แต่ก็อยู่ระหว่าง 2 เดือนนี่แหละ เป็นเซตเกี่ยวกับFree Fire Collaboration กับ Ragnarok หรือว่า Free Fire X Ragnarok นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูเป็นแบบว่าชุดเต็มๆแบบว่าไม่ใช่รูปย่อกันนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้เคยรีวิวเป็นชุดรูปย่อไปนะครับวันนี้เราก็จะมาดูเป็นแบบว่าเต็มๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของเรื่องถัดไปนะครับผมจะเป็นกิจกรรมที่อยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่นะครับจะเป็นกิจกรรมรับหินอัปเกรดเคลลี่ฟรีนะครับแล้วก็เป็นรับชิ้นส่วนเคลลี่ร่าง2ฟรีแบบเยอะมากๆนะครับเนาะก็ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาแบบเต็มๆกันเนี่ย ก็ผมมา จะมาขอแนะนำเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่ ช่วยในการเลือกวอลเปเปอร์พื้นหลังนะครับแล้วก็เอาคลิปเนี่ยมาตั้งเป็นวอลเปเปอร์พื้นหลังได้ นะครับเนาะก็ก่อนจะเข้าเนื้อหาขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับเนาะก็จะเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมไปกันเลย
ท่านผู้ชมเคยเจอปัญหาแบบผมไหมครับแบบว่าเวลาเจอคลิปหรือว่ารูปอะไรที่ชอบและอยากจะตั้งเป็นวอลเปเปอร์เนี่ยแต่ไม่รู้ต้องทำยังไงจนผมได้มาเจอแอปพลิเคชันนี้ครับผม Lucky Wallpaper โดยจุดเด่นของแอปนี้นะครับผมคือสามารถนำคลิปจาก TikTok หรือว่า Instagram มาตั้งเป็นวอลเปเปอร์ได้นะครับผม
เช่นผมจะเอาคลิปโปรดคลิปนี้มาตั้งเป็นวอลเปเปอร์นะครับก็แค่แชร์ไปที่แอป Nox Lucky Wallpaper ก็ได้แล้วนะครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับผมนะ
ผมนอกจากนี้เนี่ยแอปนี้ยังสามารถใช้ฟิลเตอร์เพื่อแต่งรูปที่มีอยู่ในแอปได้อีกด้วยนะครับผมโดยที่ภายในแอปเนี่ยจะมีรูปให้เราเลือกมากกว่า 20 ประเภท 600,000 กว่ารูปเลยนะครับผมและยังคมชัดแล้วก็ใช้ฟรีทุกรูปอีกด้วย สามารถปรับเข้ากับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อและยังสามารถใส่ keyword เพื่อค้นหาวอลเปเปอร์ได้อีกด้วยนะครับ
นี่ไงครับรูปวันพีซเยอะมากเลยนะครับผมสวยทุกรูปเลยนะเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยนะครับเอารูปนี้แล้วกันนะครับผมสวยดีนะครับนี่เป็นไงสวยขึ้นเยอะเลยนะครับผมหน้าจอผมนะ
สำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับผมก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้แต่ก็บางฟังก์ชันเนี่ยกำลังพัฒนาแล้วก็สามารถใช้ได้ในเร็วๆนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปโหลดแอปพลิเคชัน Lucky Wallpaper มาใช้กันด้วยนะครับผมสามารถหาโหลดได้ใน Play Store หรือว่าลิงก์ที่อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับผมโหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืมให้ 5 ดาว Lucky Wallpaper ด้วยนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเราไปเข้าเนื้อหากันเลยนะครับผมเป็นในส่วนของร้านค้าแห่งความมืดใหม่นั่นเองนะครับก็เป็นเกี่ยวกับ Free Fire X Ragnarok นี่แหละนะครับสำหรับชุดเต็มเนี่ยมันจะเท่สักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปกันเลย สำหรับเซตแรกนะครับผมก็จะเป็นเซตของตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับก็การเปิดตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมเป็นการ แทงกรงเล็บนะครับเนาะในส่วนของการมองใกล้ๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะอยู่ตรงกรงเล็บนะครับผมตรงเขาเรียกว่าอะไรอะตรงปอกกรงเล็บนะครับจะเป็นไฟๆออกมาเนาะนี่เป็นไง เปิดตัวอย่างเท่ผมบอกเลย และนี่จะเป็นทรงผมนะครับก็จะแยกได้5ชิ้นแบบที่เราเคยรีวิวกันไปเลยนะครับผมในส่วนของทรงผมก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมแล้วก็มีหางข้างหลังเนาะแล้วก็มีปีกให้ด้วยนะครับผมเวลาหมุนเนี่ยปีกก็จะขยับตามด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของผ้าปิดปากนะครับดอกไม้เนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่กับผ้าปิดปากนะแต่คือมันจะยื่นออกมานะครับก็ในส่วนของชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์มันก็จะอยู่กับในส่วนของเสื้อนะครับเนาะ ก็กางเกงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรมากเนาะเป็นกางเกงแบบว่า เหมือนกางเกงชั้นในนะครับแล้วก็มีรองเท้ามีถุงเท้าเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นเปิดตัวแบบเท่ๆเลย นะครับผมนี่เป็นไง การเปิดตัวมันผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเท่มากๆนะครับผมแต่ว่าตัวผู้ชายเท่กว่าดูดิ เหมือนเล่นเวลาเล่น Ragnarok แล้วแบบไปตีมอนอะไรอย่างนี้ป่ะนะครับก็จะมีเลขขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอย่างเท่ ท่านผู้ชมดูวิดีโอเปิดตัวมันคือแบบมันจ้าบมากๆท่านผู้ชมมันสุดยอดมากๆเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของชุดเนี่ยผมค่อนข้างที่จะผิดหวังกับผ้าปิดตา สักเล็กน้อยเพราะว่าผ้าปิดตามันแบบว่า มันเกินออกมานะครับผมมันเกินออกมาจากตาเนี่ย เยอะเกินไปนะครับผมในส่วนของความคิดผม นะครับแต่ในส่วนของทรงผมเนี่ยคือมันโอเคมากๆทรงผมมันสวยมากๆนะครับก็ผ้าปิดปากเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะผ้าปิดตาเนี่ยมันจะเลยออกมาหน่อยนะครับอันนี้เป็นเสื้อนะครับผมเวลากดเสื้อเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์การเปิดตัวให้ดูด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนี่เป็นไง ฟันแบบสะใจมากนะครับผมซอมบี้แบบตายหลายรอบมากนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยไม่ค่อยมีอะไรแปลกไป รองเท้าก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมเป็นรองเท้าหุ้มเกราะเนาะ ก็ควรที่จะใส่คู่กันนะครับถ้าไม่นับหมวก เนาะในส่วนของราคาก็ไม่สนใจนะครับผมมันมาในร้านค้าความมืดแน่นอนนะครับเนาะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเซตร้านค้าแห่งความมืดใหม่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมว่ายังไม่แน่ใจว่าจะมาในช่วงของเดือนมีนาคมหรือเมษายนนะครับก็เกี่ยวกับ Free Fire X Ragnarok นะครับก็เป็นเรื่องจริงนะครับสำหรับ2เกมนี้ที่มีการ collab กัน นะครับก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเป็นกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับผมเป็นกิจกรรมในเซิร์ฟนอกนะครับผมหน้าตากิจกรรมเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรา warp ไปเซิร์ฟนอกกันก่อนเลยนะครับผมไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟนอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นหน้าตาของกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็กดเข้าตรงกิจกรรมเลยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมใหญ่นั่นเองครับก็คืออันนี้จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวียดนามนะครับใครที่เล่นเซิร์ฟเวียดนามอยู่เนี่ยก็ลองเข้าไปดูนะครับมันจะมีให้เก็บกล่องตัวนี้นะครับผมเนาะก็แจกกล่องเนี่ยเยอะมากๆนะครับในส่วนของกล่องตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องวีนัสหรือว่าของดาววีนัสนั่นเอง นะครับก็จะมีชิ้นส่วนตัวละครเนี่ยอยู่ด้านในนะครับจะมีชิ้นส่วนของไอ้เจ้าเคลลี่ร่าง2ด้วยนะครับก็คือผมเปิดได้มาอยู่นะครับอันนี้นะผมเปิดได้มาอยู่แต่ว่าผมยังไม่มีไอ้เจ้าตัวเคลลี่ตัวนี้นะครับเป็นเคลลี่ร่าง2นะครับแล้วก็กิจกรรมแจกไอหินอัปเกรดนะครับก็คือตัวนี้ก็คือ login นะครับครบ2วันเนี่ยจะได้เป็นชิ้นส่วนเคลลี่ร่าง2มานะครับผม10แล้วก็ login ครบ3เนี่ยจะได้มา50นะครับแล้วก็ login ครบ4วันเนี่ยจะได้เป็นหินอัปเกรดมาเลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ผมก็เพิ่ง login ไปได้1วันนะครับเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่างอื่นก็น่าจะอันนี้ด้วยนะครับผมอันนี้คือลงเล่นโหมดทะเลทรายนะครับครบ180นาทีจะได้รับมาเป็นกล่องแบบนี้เลยแบบเยอะมากๆหลายกล่องมากๆนะครับผมอันนี้คือ20กล่องเลยนะท่านผู้ชมคือเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือผมเล่นไปแล้วเว้ยก็คือเป็น สังหารนะครับผมสังหารในโหมดทะเลทราย ก็จะได้รับมานะครับเป็น2กล่องนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมนั่นเองนะครับผมเป็นเคลลี่อัปเกรดเป็นร่าง2นั่นเอง นะครับเนาะก็เดี๋ยวเราไปเก็บ quest กันดีกว่านะครับผมไปเก็บ quest เซิร์ฟนอกกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปลงเล่นด่านทะเลทรายกันนะครับผมโอเคไปกันเลยครับผมไปกันเลย ก็เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็คือตอนที่ผมอัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดึกแล้วก็เวลากดจับคู่โหมดทะเลทรายไปเนี่ยมันจะเจอแต่บอทนะครับก็เลยพามาชมเป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับผมหรือว่าเป็น relax zone ของเซิร์ฟนอกกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมนี่เป็นไงเดี๋ยวพาไปดูหมีนะครับผมเป็นหมีตั้งเพื่อเก็บของนั่นเองนะครับเนาะอันนี้โอ้โหอันนี้หมดแล้วนะครับน่าจะหมดเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับโอ้ยหมดเลยว่ะของคนคนเดียวด้วยนะอันนี้นะครับนี้เป็นไงน้องหมี น้องหมีใหญ่มากเลยนะครับนะ <laughs> อันเบลเลอร์เลยนะครับเนี่ยอย่างใหญ่นะครับ อย่างเฟี้ยวเลยอ่ะท่านผู้ชม แต่ผมอยากเก็บมั่งอ่ะเฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ เราต้องทำตามนะครับผมเขาคุยอะไรกันผมไม่รู้นะผมแปลไม่ออกนะครับผมมันเป็นภาษาเวียดนามนะครับเนาะ ปกติผมแปลผมก็ใช้ Google แปลไงนะครับนะ <laughs> แปลออกแต่ภาษาอังกฤษนะครับผมภาษาเวียดนามเนี่ยมันต้องใช้ Google ช่วยนะครับเขาโหนไปไหนไงครับเนี่ย ผมก็ทำตามเขาไปเรื่อยนะครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้เขาจะไปไหนกันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปตามเขาดู วิ่งขึ้นไปบนเขากันเหรอไปทำอะไรอ่ะ <laughs> เรามาเล่นกับคนแบบว่าคนในเซิร์ฟนอกกันนะครับอันนี้เอ้ยมีคน add มาเหรอหรือว่ามันขึ้นให้เรา add วะ อันนี้น่าจะขึ้นให้เรา add นะครับเนาะเพราะว่ามาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ทำอะไรกันนี้ขึ้นมาทำอะไรกันครับ เหมือนจะขึ้นมาตั้งหมีนะครับนี่ไงโอ้โหเก็บเลยครับผมจังหวะนี้เอาหลุดโอ้โหได้มา10 บาทนะครับได้โกมา10 บาท <laughs> ตั้งอีกได้ป่ะโอ้โหจัดไปเลย จัดไปอีก10 บาทโอ้โหรันทดจริงๆขออีกได้ป่ะขอสัก5 อันได้อีกอันนึงครับ20ครับผมเพิ่มมา1นะ เฮ้ย กดไปอีก10 บาทนะครับโอ้ อย่างกังเฮ้ยได้2เพชรไว้ท่านผู้ชมอย่างแจ่ม ดูดิท่านผู้ชมเหมือนไอ้นี่เลยอะในนารูโตะอะ <laughs> หมู่บ้านในนารูโตะท่านผู้ชมที่มันเป็นหินนะครับผมหินของโคคังเงะนะแบบสลักหน้าโค เอาเป็นไฮแล้วกันนะครับ นี่ โหโฮริก็จิเขาเล่นกันนะครับผมก็จิเขาจีบกันนะ เขาจะคุยกับเราหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> แต่งตัวกากนะครับผมไม่มีใครคุยด้วยเลยนะครับก็ผมอยากให้เป็นแบบว่า มันจะมี พวกที่แบบเปิดเกมทิ้งไว้แล้วก็มาอยู่ในโหมดมาอยู่ในโซน relax อะไรประมาณนี้นะครับผมอยากให้ Free Fire เป็นแบบนั้น นะครับก็อยากให้มันมี option เสริมเช่นแบบว่าอะไรดีอะ อะไรดีวะท่านผู้ชม <laughs> อยากให้มีแบบเปิดเพลงอะไรเงี้ยโห ยากยากผมบอกเลยว่ายากนะครับ เพราะว่า Relax Zone เนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่คู่กับเกมออนไลน์ใน ของประเทศไทยเนี่ยมาเยอะพอสมควรนะครับผมหลายหลายเกมเนาะ นะครับอันนี้ก็มาให้ดู <laughs> อันนี้คือหมีเยอะมากๆนะครับผมนะเขาตั้งหมีกันแบบว่าตั้งติดๆกันเลยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็แม้ว่าจะมาพามาลงโหมดทะเลทรายนะครับผมแต่ก็ไม่มีคนนะครับก็เลยมาปิดคลิปกันด้วยในโหมด Relax Zone แล้วกันนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบมากนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Mark AP ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะท่านผู้ชมไว้เจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุกรู